สวัสดีครับมาติดตามสถานการณ์ต่างๆ แล้วก็เกาะติดความเคลื่อนไหวของ Yamaha Thailand Racing Team ครับกับการแข่งขัน World Super Sport Championship สนามที่ หก ครับผ่าน race แรกไปเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาครับที่ออโตโดโมสในสาธารณรัฐเช็กครับ สนามนี้ก็ถือว่าเป็น race ที่เจองานยากสุดๆแล้วครับสำหรับ Yamaha Thailand Racing Team ครับ ตี-อนุภาพซามูลได้ออกตัวจาก grid ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับใน race นี้ แต่ว่าจังหวะออกตัวครับตีขยับขึ้นไปจนอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ ได้แล้วครับ โชคร้ายครับผ่านโค้งแรกมาเล็กน้อยโดนคู่แข่งพุ่งเข้ามาชนทำให้ล้มลงไปอดไล่ล่าอันดับแล้วก็พลาดโอกาสในการคว้าแต้มอย่างน่าเสียดายแล้วครับสำหรับตี-อนุภาพซามูลใน race นี้ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของการแข่งขันเลยครับ ขณะที่ teammate ครับ โซอิชิโร่ มินามิโมโตะครับนักแข่งชาวญี่ปุ่นไต่ขึ้นไปสูงสุดในอันดับที่ สิบเก้า เลยครับ ก็มีลุ้นแต้มอยู่เหมือนกัน แต่หลังจากที่ผ่านครึ่งทางของ race ครับ มินามิโมโตะก็เริ่มที่จะถอยลงมาครับ แล้วก็จบการแข่งขันในอันดับที่ ยี่สิบห้า อย่างไรก็ตามครับ มาส่งแรงใจเชียร์กันต่อสำหรับทีมไทยครับ Yamaha Thailand Racing Team race ที่ สอง กับการแข่งขันที่สาธารณรัฐเช็กก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ครับในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทย มาส่งแรงใจเชียร์ไปด้วยกันครับ